นี้นะคะเมจิอยู่ที่อารีซอย2นะคะ ที่มาเนี่ยเพราะอะไรพอดีว่า เมจิเนี่ยมาหาเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนเมจิคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีความเก่งมากสมัยก่อนเขาเป็นตำรวจแล้วก็ ที่บ้านเขาเนี่ยเป็นคนที่สอนวิธีการป้องกันตัวแล้วก็เมจิเลยรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ว่างเว้ยเลยโทรหา ว่างหรือเปล่ามีท่าอันไหนที่แบบ เป็นท่าแบบยังไม่ต้องยากเนาะให้เราสามารถป้องกันตัวเองได้แล้วสามารถหนีจากเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นตรงหน้าได้นะคะตอนนี้ก็มาถึงออฟฟิศแล้วแหละแต่ว่าบอกเลยว่ามาก่อนเวลาอีกอะ เดี๋ยวเข้าไปเซอร์ไพรส์ในออฟฟิศกันนะคะ ญาติ
เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยเมจิโหมาเร็ววะเธอ
สวัสดีค่ะไม่เจอกันนาน
โอ้โหสบายดีสบายดีนั่งนั่งนั่ง
โอ้โห
มานั่งก่อนมาเราเอากาแฟเอาอะไรไหม
ไม่เอาค่ะอยากจะ ให้ช่วยสอนหน่อยเพราะช่วงเนี้ยแบบว่าไปไหนกลางคืนคนเดียวตลอดเลยอะขอท่าง่ายๆได้ปะ
ได้เลยตามที่คุยกันไว้
โอเค
มีคนมาจับมีคนมาฉุดเราจะหลุดยังไง
ตรงไหนดี
เดี๋ยวเข้าไปข้างบนมีห้องว่าง
อ่ะโอเคไหนพาไปหน่อย ที่แบบง่ายๆสำหรับตัวเล็กอย่างเราเนี่ยผู้หญิงทุกคนตัวเล็กเท่านี้สูงเท่ากับเมจิเนี่ยรับรองป้องกันตัวได้แน่นอนมาดูนะคะวิธีการป้องกันตัว
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำน้องแชมป์นะครับตัวใหญ่ใจถึงโอเคผมเป็นผู้หญิงร่างกายบอบบาง แชมป์มาฉุดแขนนะครับดึงยังไงก็ดึงไม่ออกสิ่งที่ทำขึ้นบิดนะครับ ให้ข้อมือเราอยู่ในจุดที่บางที่สุดและอย่างที่บอกครับ ทุบหน้าตัวเองทุบหน้าตัวเอง พร้อมกับถอยขาออกนะครับทุบหน้าตัวเองทุบหน้าตัวเอง วิ่งหนีไปอย่าอยู่นิ่งนะครับมาหาคนช่วย
โอเค ไม่ยากนะคะไหนมาลองดูเมจิบ้างดีกว่าสอง
เอาคนร้ายนะคนร้ายมาหาเธอ
ค่ะ
เฮ้ยไปกับฉัน
ไปสิ
เฮ้ยไม่ใช่
โอเคเอาจริงเอาจริง
เยี่ยมมาลองอีกครั้งหนึ่ง
โอเคค่ะ
เฮ้ยไปกับฉัน เอามาอีกครั้งหนึ่ง เอาไปกับฉันเยี่ยม เก่งมากครับ
ก็ไม่ได้ยากนะคะสำหรับการป้องกันตัวในแบบว่าง่ายๆสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนมากๆเลยที่แบบว่าช่วยสอนในวิชาแบบนี้ก่อนระดับแรกก็อยากจะฝากเพื่อนคนนี้หน่อยอยากให้เขาแนะนำตัวหน่อยค่ะบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเขา
สวัสดีครับผมกัปตันปฐมนะครับนักยูโดสายดำนักยูยิสูสายดำครับทุกวันนี้เป็นอุปนายกสมาคมกีฬายูยิสูแห่งประเทศไทยถ้าท่านใดอยากพัฒนาความรู้ความสามารถด้านการป้องกันตัวนะครับติดตามได้จากเพจ JJAT Jiu-Jitsu Association of Thailand หรือเพจส่วนตัวของผมนะครับกัปตันปฐมรัก